ส่วนเทคนิคนะคะก็ดัชนีดีดตัวขึ้นในช่วงท้ายตลาดเมื่อวันศุกร์นะคะแต่ก็ไม่สามารถปิดเหนือ EMA 10 วัน ซึ่งตอนนี้ปรับลดลงมาเพียง 1,270 จุดได้นะคะก็ลักษณะอย่างนี้ก็น่าจะผันผวนอินทางลงต่อไปนะคะก็คือถ้าขึ้นก็น่าจะต้องขายออกไปก่อนนะคะในขณะที่ถ้าลงก็ยังไม่ต้องรีบซื้อนะคะการดีดตัวขึ้นในระหว่างวันนะคะเราก็มองว่าเป็นเพียงเพื่อให้ทำกำไรออกมาก่อนนะคะโดยที่แนวรับเนี่ยเบื้องต้นยังคงไว้ที่เดิมนะคะก็คือ 1250 กับ 1230 นะคะต่ำกว่านี้ก็ถอยออกมาดูสถานการณ์นะคะขณะที่แนวต้านก็ปรับลดลงมาตามช่วงของ downtrend นะคะก็ปรับลงมาเป็น 1270 กับ 1285 Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว BTS นะคะ BTS เนี่ยจะเห็นแนวโน้มการฟื้นตัวจาก กลับออกมาจากเขต Oversold ของเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะในขณะที่ราคาเนี่ยนะคะตอนนี้กำลัง ปรับสร้างฐานแล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยนะคะก็น่าจะลุ้นการดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 8.50 บาทนะคะซึ่งเป็น EMA 25 แล้วก็ถัดไป EMA 75 ก็ประมาณ 8.70 บาทนะคะในขณะที่แนวรับจะอยู่ที่ 8.10 บาทถึง 8 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 7.90 บาท ถัดมาเป็นไทยคมนะคะราคา low ของวันศุกร์เนี่ยลงมาอยู่ที่ EMA 200 นะคะแล้วก็เกิดสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาจากกราฟแท่งเทียนแล้วก็เครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยปรับลงมาใกล้กับจุดเดิมที่เคยทำให้เกิดการ rebound ได้นะคะในครั้งก่อนๆนะคะครั้งนี้ก็เลยมองว่าน่าจะเกิดลักษณะเดียวกันนะคะแนวรับของไทยคมจะอยู่ที่ 34.50 บาท แนวต้าน 36.75 บาทถึง 37.50 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 34 บาทตัวสุดท้ายเป็น Jazz นะคะ Jazz นี่ก็ปรับตัวค่อนข้างดีในกราฟ 60 นาทีเนี่ยนะคะดีดตัวขึ้นในกราฟแท่งสุดท้ายพอดีนะคะจนกระทั่งขึ้นมาปิดที่ราคาสูงสุดของวันได้นะคะแนวโน้มก็ดีนะคะมีโมเมนตัมที่น่าจะทำให้สามารถปรับตัวขึ้นต่อวันนี้มองแนวต้านไว้ที่ 6.80 บาทกับ 7 บาทนะคะรับ 6.30 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 6.20 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ